สวัสดีครับ ทุกคนก็จะนะฮะตอนนี้กำลังอยู่ช่องฮูดังแป Channel ครับตอนนี้ map โจรสลัดนะครับ ซึ่งวันนี้เรามีภารกิจอย่างหนึ่งนะครับ เราจะมาเปลี่ยนเรือกันนะครับ เราจะต้องเปลี่ยนเรือให้ได้ ซึ่งเรือคันใหม่ของเรานะครับ ก็จะเป็นอีกเรือหนึ่ง เรือคันใหม่ มาเรือคันใหม่ของเรา เนี่ยเข้ามาในร้านนี้นะครับ นี่ แล้วก็คุยไปเลย นี่ครับเรือพวกนี้ ราคา 30,000เอ๊ะเดี๋ยวมันไม่ใช่นี่ มันคือสีอ๋อมันคือสีทุกคน มันคือสี มันต้องเป็นอีกอันหนึ่งซึ่งนี่ อยู่ตรงนี้ 25,000 25,000เลยทุกคน เลเวล16โอ้ เลเวล16ครับ ตอนนี้ผมเลเวล13เราก็จะไปฟาร์มกันนะครับ ซึ่งก็ต้องใช้เงินเท่าไหร่นะ ใช้เงิน เอา 25,000เลยเหรอ 25,000 เยอะจริงๆนะครับ และอะไรนั่น <laughs> เรือกำลังชนกัน เรือกำลังชนกันอย่างเมามัน โอ้โห เรือเขาใหญ่มากเลยทุกคน น่าจะเลเวลเยอะมากเลย เกาะที่เราจะไปนะครับ ก็จะเป็นเกาะนี้นะครับ นี่เกาะนี้ mark ไว้เลย เนี่ย แล้วก็ต้องตามลูกศรไปนะครับ นี่ ออกเรือได้ พวกเราคือโจรสลัด นะพวกเราคือโจรสลัดนะครับทุกคน นี่แล้วผมก็มีดาบใหม่ด้วย โอ้โห ดาบใหม่ ดาบใหม่ที่ใช้อะไรกว่าเดิม โอ้ไม่ได้ตกเรือ โอ้ไม่ไม่นะเรือ โอ้เนี่ย เอาเรือกลับคืนไป วิธีการให้มันไปไกลขึ้นนะครับ โอ้ได้แค่นี้เหรอ โอ้โหอะไรครับเนี่ย ชื่อเรือจงกลับขึ้นมา เนี่ยโอเค แล้วก็ กางใบเรือให้สุด แล้วเราก็ไปกันเลยดีกว่า โอเค โอเค เรามาถึงแล้ว เราก็ต้อง รอก่อน รอจังหวะ แล้วก็ลดลงเนี่ย ลดลง ลดลง ชีดลดลงนะครับ ลดลง ชีดนี่ จอดแบบ perfect นี่คือการจอดแบบ perfect นะครับ perfect จริงๆเลย ขึ้นไป โอเค นี่ แล้วเรือทำไมขยับ ต่อไปก็ต้องทิ้งสมอนะครับ ทิ้งสมอ โอเค แล้วเราก็ต้องรับ quest นี่คือการรับ quest รับ quest นี้ แล้วก็รับ quest ต่อไปเราก็ต้องไปตีมอน โอ้ แล้วเราก็สามารถขายของได้ ตีมอนอยู่แถวๆนี้เอง ตามหา ลูกหัวกะโหลกนี่ไงนี่ไง นี่เสกออกมาเลย มาเลย ใครคิดว่าเจ๋งเข้ามาเลย โอ้โหนี่ไอ้เนี่ยนี่ นี่ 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 easy ทุกคน easy สุดไปเลย easy นี่คือกล่องของเรา ชิปโอเคไปก็ไปไป ไปไป โอ้โห ชิปโอ้โหเลือดลดเลือดลด นี่ เราจะเอาแบบฟาร์มจนกว่าจะเต็มเลยนะครับ ฟาร์มจนกว่าจะเต็มแล้วก็จะเอาไปขาย แล้วเราก็จะตี quest หนึ่ง เขาตี quest หนึ่งนะครับ เราจะตี quest หนึ่ง หรืออาจจะซื้อปืนใหญ่ด้วยก็ได้นะครับ เราอาจจะซื้อปืนใหญ่ก็ได้ปืนใหญ่แบบแรงๆโป้งทีเดียวเลย พวกมันเท่ดีครับคนเอายิงอะไรสักอย่าง โอเค เราก็ต้องไปตรงนั้นสินะ เพราะว่าเห็นนั่นอยู่ ที่ลง ชืบ นี่ ฟืบโอเค จงมาซะพวกมอนทั้งหลายถ้าแน่จริงก็มาหาข้าเลย ข้าโจรสลัดที่จะฆ่าพวกแกนี่นะนี่นะ นี่นะ นี่นะ โอ้โหมีขวานนี่นะนี่ นี่ นี่นะ นี่กันกันกันฮะไม่โดนอ่ะไม่โดนไม่โดนหรอกไม่โดน ไม่โดน เราเลเวล14แล้วทุกคนอีกแค่นิดเดียวเราก็จะเลเวล16แต่เราต้องการเงินก่อน ชิป โอเค และเราก็กระโดดลงไปเลยไม่ต้องกลัวอะไรย่อฮู นี่ กลับขึ้นมาสิ เดี๋ยว โอเคกลับขึ้นมาแล้ว กลับขึ้นมาแล้วทุกคน นึกว่าจะไม่กลับขึ้นมา นี่แล้วก็วาง แล้วก็มารับ quest อีกรับ quest นี่ quest ตรงนี้หมดละต่อไปก็จะรับ quest สีเหลืองๆครับขุดสมบัติ หาสมบัติ เสียมาเลย2 ครั้งกันเหรอ โอ้ easy มาเลยจะพวกมันทั้งหลายนี่แน่นี่แน่ข้าใช้ลิ้มรสกับความเจ็บปวดนี่ของดาบเล่มนี้นี่แน่ นี่แน่ นี่แน่ไม่ขนามือดาบผมเลย มันไม่ขนามือดาบผมเลยทุกคนนี่พ่อมดพ่อมดละนี่นะ นี่นะ พ่อมดไม่ควรอยู่โลกแห่งโจรสลัด เชิบมาสิมาสิมาเลยแมงมุมมาแมงมุมเหรอแมงมุมเหรอนี่ นี่เอาเลยนี่ นี่เจอดาบเอ็กซ์คาลิเบอร์ไป เจอดาบเอ็กซ์คาลิเบอร์ของเราไปทุกคน ไม่มีใครสู้เราได้เพราะว่าเจอดาบเอ็กซ์คาลิเบอร์ มาเลยได้กล่องสุ่มมาแล้ว โอ้โห อย่างตึงอย่างตึง เดี๋ยวเราได้มา3กล่องแล้วต่อไปก็จะเป็น quest พวกนี้นะครับ แล้ว quest นี่ก่อนแล้วก็นี่ โอเค โอเคสมบัติอยู่แถวนี้ ตรงนี้นี่นะนี่นะ นี่นะ นี่นะ นี่ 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 นี่นี่พวกแกคิดว่าพวกแกตึงนักเหรอนี่ นี่อย่าเอาแต่ป้องกันสิโจมตีซะมั่ง แล้วก็จะกลายเป็นเป้านิ่งเลยนี่ นี่นะ โอ้โหไม่ได้ตึงไม่ได้ตึงนะครับ นี่ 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 นี่โจมตี โจมตี นี่ด้วย โอ้โหยังตึง โอ้ นี่คืออะไรเนี่ย เชียบไปก็ คืออะไรไม่รู้ เชียบเชียบเชียบ วางเลย วางเลยทุกคน นี่ เรายังไม่ได้ขุดนะครับสมบัติเรายังไม่ได้ขุด ต้องเป็นสมบัติอันนี้สินะ อยู่ตรงไหนเนี่ย มันไปอยู่ตรงไหน อ๋ออยู่ตรงนี้ ขุดนี่ขุดขึ้นมาขุดขึ้นมา ขุดขึ้นมา นี่ไม่ต้องกลัวมัน ไม่ต้องกลัวมันเอาขึ้นมาก่อนเอาขึ้นมาให้ได้ก่อน แล้วก็ นี่นะ นี่นะ นี่ ถ้าพวกแกไม่อยากตายก็ให้ฉันเอาสมบัติไปซะ นี่ นี่อยากคุ้มครองสมบัตินักใช่ไหม นี่โอ้โหกระปูกระปูนี่นะนี่นะกระปูตีแรงมากเลยนี่ นี่ นี่ นี่แกตัวใหญ่นักหรอแต่ก็ไม่ได้ตึงนะไม่ขนามือฉันเลย โอ้โห วันนี้มันตึงจริงๆนะทุกคน เชื่อ โอเคไปดีกว่า ไปดีกว่าทุกคน โอ้โห แล้วนี่มันตึงจริงเลยทุกคน โอ้โหเราได้มาสี่แล้ว เราได้มาสี่แล้วทุกคน โอเค โอ้อย่างตึงอย่างตึง โอเคทุกคนผมจะ speedrun นะครับ speedrun คลิป โอเคไหมทุกคน ทุกคนครับ ไม่นานเนี่ย ผมอุตส่าห์เก็บสมบัติได้มาเยอะละ แล้วผมก็เด้งออก โอ้โหอะไรครับเนี่ย เกมไม่ดีเลยโห เกมไม่ดีเลยทุกคน แล้วทำไมมันนานจังเลยเนี่ย โอ้ ทุกคนครับ ผมลองมาหลายรอบแล้ว ซึ่งมันไม่ได้ โอ้โหอะไรครับเนี่ย ชะตากรรมเล่นตลกกับผม เอาเป็นว่าขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ขอบคุณครับ